ตัวกันทีละคนดีกว่า
และสีแรกของเรา
สี
สีชมพู
อ่า
สีชมพูก็ต้องเป็นคนยังไง คนหวานหวานๆนะ
อ๋อ
อ่า อ๋อสวัสดีค่ะ สาวหวานของวงเมจิ Berry Berry ค่ะ
สาวหวานของวงหวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ่า ต่อไปสีม่วง ต้องมีความเซ็กซี่หน่อยไหม
โอ้
เออ
อุ้ย
ตายแล้ว
สวัสดีค่ะ สาวลึกลับน่าค้นหาจีจี้ Berry Berry ค่ะ
ใจละลายแล้ว
สีม่วง
เขินมาก
อ่ะและเรายังไงดี สีเหลือง
ยังไงดี
ยังไงดี อ่า สวัสดีนะคะ leader ผู้น่าเคารพน่าเกรงขาม
หรอ
อ่ะทุกคนพร้อมกันนะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหว้พระ
ค่ะแซนนะคะ สวัสดีค่ะ
เสียงกรี๊ดชนะเลิศเลย สวัสดีค่ะ ชิชานะคะ น้องเล็กของ Berry Berry วันนี้เป็นส้มจี๊ดค่ะ
ส้มจีนะคะ
ตัวจี๊ดตัวจี๊ ดจี๊ด
ตัวจี๊ด
มักในตัวจี๊ดของเรา
อ่า
อ่ะ ต่อไปค่ะ
ก็วันนี้สีฟ้า สวัสดีค่ะ ครีม Berry Berry คนสุขุมนิ่ง ๆ เท่ๆ cool ๆ Berry Berry ค่ะ
มาหมดเลย เท่ๆ นิ่งๆ cool
แต่นิ่ง ๆ นี่เออ
ๆ ไม่จริงไม่จริง อันนี้ไม่จริง
ไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่
หรือเปล่า
เชื่อหน่อยเชื่อหน่อย ทุกคนเชื่อไหมคะ ไม่เชื่อเนาะ อ่ะ ก็